ครับ สวัสดีครับ หลังจากผ่านสงกรานต์กันแล้วนะครับ นะเล่นน้ำกันจนชุ่มเย็นแล้ว คราวนี้เราก็มาต่อกันที่สมุนไพรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาดูต้นมะเขือบ้าที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็ติดลูกเยอะเลยนะครับ นะเนี่ยฮะ แก่จัดแล้วนะครับ หลายลูกก็เริ่มแก่ไปแล้วเนี่ย เก็บไป 2-3 ลูกแล้วนะครับ จะให้ดูว่าเวลามะเขือบ้ามันแก่จะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ มะเขือบ้าเวลาแก่เขาก็จะแตกออกอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ที่เขาเรียกมะเขือก็เพราะว่าส่วนของเมล็ดข้างในมันเหมือนมะเขือนะครับ ลูกก็เหมือนมะเขือนะฮะ วันนี้มีเครื่องบินมาเยี่ยมนะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ โอ้ มีเบิ้ล2นะครับ2ลำ ไม่รู้ว่า ทหารเขามีธุระอะไรกันมากมายนะครับ พอดีอยู่หน้าแถวๆหน้าค่ายนะครับ เครื่องบินก็จะผ่านเยอะหน่อย เดี๋ยวเขาทำธุระของเขาให้เสร็จก่อนนะครับแป๊บนึง ต่อไปก็ธุระของหมอยานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือลักษณะของ ผลมะเขือบ้านะครับ หรือลำโพงกาสลักนะครับ ตัวนี้นะฮะ ลำโพงกาสลัก หรือลำโพงกาจับหลักนะครับ แล้วแต่นะ จะแตกออกแบบนี้นะครับ เวลาลูกแก่นะครับ แตกออกเราก็จะเห็นเม็ดข้างในนั่นร่วงลงไปแล้วนะ เม็ดจะมีอยู่มากนะครับ ข้างในเม็ดเหมือนมะเขือนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะ ส่วนของเมล็ดนี่ หมอเขาจะเอาไปทำยาได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นำไป คั่วไฟนะครับคั่วไฟให้เหลืองนะฮะ คั่วไล่พวกน้ำมันที่มันมีพิษเบื่อเมาออกให้หมด แล้วก็ นำไปกินเป็นยาบำรุงประสาทนะครับ แต่อย่ากินเยอะนะครับ ให้กิน 2-3 เม็ดก็พอนะครับนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นบ้าเหมือนหมอนะครับ ก็คือคั่วจนเกรียมนะครับ มันไปเคี้ยวกินก็จะกรอบๆมันๆนะครับ นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนำไปทำเป็นยาทาหัวริดสีดวงนะครับนะตัวนี้กำลังจะทำนะครับกำลังจะลองทำดูนะฮะ ได้สูตรการทำของหมอโบราณมานะครับ ก็คือใช้ส่วนของเม็ดของ กาสลักไปคั่วไฟให้เกรียมนะครับ แล้วก็โขลกๆนะฮะ นำไปหุงหรือไปเจียวกับน้ำมันนะครับ น้ำมันงาหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะทาบริเวณที่เป็นริดสีดวงนะฮะ ส่วนของหัวริดสีดวงก็จะยุบนะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ใช้ร่วมกับพวกเปลือกข่อยนะฮะ เปลือกไม้ 2-3 ชนิดนะครับ นะวันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดู ให้เห็นกันว่า ไอ้นั่นร่วงแล้ว เกิดง่ายนะครับเนี่ย ปลูกแป๊บเดียวก็เกิดนะฮะ แฟนๆ Channel ก็ขอกันไปเยอะแล้วนะครับ แต่ชุดนี้จะเอาทำยาก่อนนะ เราเก็บมาก็แกะออกงี้นะครับ คัดส่วนของเปลือกทิ้งไปนะ เราก็ใช้ส่วนของเมล็ดนะฮะ นี่นะฮะ ปลูกไม่นานแป๊บเดียวก็ติดลูกนะครับดอกสวยครับ ปลูกเป็นไม้ประดับส่วนของเม็ดก็เอามาทำยาได้นะครับ ตัวนี้ผมปลูกไว้ทั้งลำโพงขาวแล้วก็ลำโพงดำนะตัวนี้คือลำโพงขาวนะครับ นี่นะฮะ เห็นผลอยู่ข้างในนะฮะ ลำโพงขาวนะ ตัวนี้เป็นลำโพงดำหรือลำโพงกาสลักนะตัวนี้นะ ลักษณะลำต้นจะดำปิดปีนะ เดี๋ยวจะเก็บนะครับ ข้างในนะแก่แล้ว นี่นะ พื้นที่ไม่เยอะแต่ว่าปลูกสมุนไพรได้หลายอย่างนะครับ ส่วนนี้ก็ ลูกนี้แก่ตั้งนานแล้วปล่อยให้ร่วงเดี๋ยวเกิดเป็นต้นใหม่นะครับ นี่อีกลูกหนึ่งนะ ช่วงนี้อากาศร้อนก็เลยแก่กันหลายลูกนะครับ นี่ลูกหนึ่ง นี่นะแตกเม็ดร่วงไปแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปตาก แดดให้แห้งกว่านี้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปทำยานะครับจะลองทำยาดูนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ครับ